สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับที่สเปนนะฮะเขาทานชูโรเป็นอาหารเช้าด้วย ผลว่าก็คงจะไม่ต่างจากคนไทยที่ทานปาท่องโก๋นะฮะ เพราะฉะนั้นประเดิมเมนูแรกวันนี้เราทำชูโรกันก่อนเลยดีกว่า ชูโรสูตรนี้มีจุดเด่นที่แตกต่างก็คือว่าเขาไม่มีส่วนประกอบของไข่ครับ แต่เขาจะใช้ผงฟูเพื่อทำให้กรอบแล้วก็ฟูดีนะฮะ เราจะทำให้แตกต่างเล็กน้อยโดยการที่เรานะครับจะทำเป็นท่อนสั้นๆ แล้วก็เสิร์ฟกับซอสผลไม้อร่อยๆที่ปรุงจากมิกซ์เบอร์รี่แช่แข็งแล้วก็น้ำผึ้งครับ ไม่ให้เสียเวลาเราเริ่มจากการทำซอสฮันนี่เบอร์รี่เลยครับ เรานำมิกซ์เบอร์รี่แช่แข็งใส่ลงในหม้อ ใส่กลิ่นวานิลาตามลงไป พร้อมด้วยน้ำผึ้งและน้ำสะอาดประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะครับ เคี่ยวให้ส่วนผสมเข้ากันดี ซอสเดือดแล้วก็ข้นดีนะฮะ ใช้ได้แล้วครับ พักให้เย็นลงนะครับ สำหรับแป้งที่เราใช้ในการทำชูโรนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ใส่ผงฟูครับผม ครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็ร่อนเตรียมไว้ครับ ใส่น้ำสะอาดลงในหม้อ ตามด้วยเนย กลิ่นวานิลา นำมาตั้งไฟครับ พอส่วนผสมเดือดและเนยละลายดีก็ยกออกจากความร้อน ใส่แป้งและผงฟูตามลงไป คนให้ส่วนผสมจับตัวเป็นก้อน นำส่วนผสมชูโรใส่ลงในถุงบีบ ผมใช้หัวบีบรูปดาวนะครับ บีบส่วนผสมลงบนถาดที่ทาน้ำมันบางๆ หลังจากนั้นเราใช้กรรไกรตัดให้เป็นท่อนสั้นๆ ขนาด ห้า เซนครับน้ำมันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส พร้อมทอดแล้วครับ ใส่ชูโรลงไปนะฮะ ทอดให้เหลืองสวยแล้วก็สุกดีใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีครับ ตัดออกมาเสร็จแล้วเนี่ย นับ หนึ่งถึงห้า ในใจครับ ใส่ลงในชาม แล้วก็โรย cinnamon sugar หรือว่าเจ้าน้ำตาลอบเชยนะครับ ต้องโรยตอนที่เขาอุ่นๆนะครับ ถ้าไม่อุ่นเนี่ยน้ำตาลก็จะไม่เกาะ ข้อดีของ cinnamon sugar ขวดนี้นะครับ ก็คือเขาผสมมาให้เราเรียบร้อยเลย ที่พลมีติดครัวไว้เนี่ย เพราะว่าโรยของหวานอะไรก็อร่อยครับ นอกจากนั้นนะฮะ ก็ยังใช้ชงเครื่องดื่มได้ด้วยเช่นเดียวกันครับต้องบอกได้เลยว่าเข้ากับซอสฮันนี่เบอร์รี่ของผมได้อย่างดีทีเดียวครับ แน่นอนนะครับว่าชูโรสูตรนี้ถ้าเผื่อเราอยากจะทำเป็นไซส์ยาวแบบดั้งเดิมก็ทำได้เช่นเดียวกันยังไงก็ลองดูนะครับและนี่ก็คือมินิชูโรกับซอสฮันนี่เบอร์รี่ครับ ชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารชมรายการพลพรรคนักปรุงอย่างสนุกจบแล้วไม่อยากจะพลาดรายการของเราอีกต่อไปนะครับง่ายนิดเดียวเองครับกด subscribe ครับ